ฮัลโหลสวัสดีค่ะตอนนี้เซืาอยู่ที่อังวานแล้วเสียดายมากเลยวันนี้เป็นวันศุกร์ของน้อยมากแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เริ่มต้นเวลานี้เลยกําลังมาซื้ออะไรเนี่ยร้านเนี่ยกุ้งอบเป็นเส้นกาลังมาซื้อกันคว้างคว้างสั่งอะไรกุ้งอบเป็นเส้นกุ้งอบเป็นเส้นกาลังทําอยู่เดี๋ยวจะชิมให้ดูแป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวพามาดูบริเวณรอบๆก่อนดีกว่านี่ข้างค้าก็คือในของกินของกินเยอะมากๆแต่วันนี้ของน้อยเอ้ยคนของน้อยด้วยคนน้อยด้วย ที่มีร้านขนมหวานร้านนี้ด้วยรานนสราเคยซื้อร้านนี้แต่เมื่อก่อน,น,นลองผ่านะาดานนู้่านะนูคร่าวนะมีขนมไทยแต่ว่าวันนี้แบบ้องน้อยมากคือปกติสราจะมาวันเสาร์ไม่เคยมาวันศุกร์เสาร์าที่คนเยอะมากแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ เรียกอ,อะไรอ่ะมันไม่อึดอัดน,นี่ของกินก็เยอะมากกเลยแบบนึงของกินร้านนี้ก็เป็นไขาดีลูกชุบน้ากินเนาะนี่ได้แล้วกุ้งหเอร์เดี๋ยวมาชิมกันม,มาชิมกันอย่างแรก กุ้งอบบนเส้นเดี๋ยวลองชิมก่อนเพียวๆก่อนกระเด็นกระเด็นขนมอะไรหรออยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือกินผัดไทยอยากกินผัดไทยเดี๋ยวเขาปิดแล้วนะโบเขาจะปิดหมดนะอร่อยค่ะมันจะออกหอมมิทยาวิทยาไมนิดนึงเดี๋ยวลองชิมจิ้มซีฟู้ดครับนุ่มนะ ได้เลยร้านนี้ขอบอกไไปปววโอเคเดี๋ยวชิมอย่างอื่นตอนนี้มาถึงตรงจุดพี่ี่แล้วเดี๋ยวปั๊บนะด้วยนะของไทยนะนี่บรรยากาศนี่แต่วันนี้วันสุกกับของคนขายน้อยก็จะมีประมาณหนึ่งนี่กำลังสั่งผัดไทยได้ยินเต้าได้ยินเต้าไทยหนึ่งน่ะนี่แล้วก็มีร้านเตี๋ยวร้านนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ลองชิมอร่อยไหมหัวเป็ดเส้นหัวเป็ดเส้นยี่สลายอร่อยเดียวลองชิมซิหกสิบเองแล้วก็อร่อยมันจะแบบเหมือนหอมพริกไทยเนาะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู๊ดอร่อยดีเดี๋ยวรอดูผัดไทยแป๊บนึงนี่อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวลองมาชิมก่อนขอชิมก่อนไม่อันนี้น่ามันละกูหอมขอถ่ายรูปหน่อยแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเขาเขารางถ่ายอยู่ เฮ้ยอร่อยดีอ่ะโอเคเลยของกินมาแล้วไปปัาบหนหน่อยอันนี้ขอกปลาปลาเป็นปลาหมึกโอเคแล้วเดี๋ยวสดาเป็นผัดไทายโอเคผัดไาทายผัดไทายนทยทั่นจชไหมผัดไทยน้ำรสชาติในปั๊บหนึ่งนะมาชิมผัดไทายกันยำไข่ปลาจ้าโอ้โหไม่ค่อยจะถนะัด ผัดไทยโอเคพอใช้ได้ออกหวานหวานหน่อยมีคนบอกว่าทอดมันหัวปีอร่อยพี่น้ามาลองดซิเนี่ยอร่อยใ่อมมันใช้ได้ไหมข้าวมันัวปีใช้ได้โอเคผัดไทยก่อนบอกเลยอ่ตัวเอง ก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะอร่อยดีแต่มันออกหวานนะคนไม่ชอบหวานอาจจะไม่ชอบป้ามือสดไหมป้าปลาลองขอไม่กินมือปลากินเลยนี่ปลาชิมมือเรชาใจได้ได้ไหม มาบอกรสชาติมาแล้วหนมเบื้องยวนมันเป็นเหมือนแบบเหมือนพ่ไทยแต่ว่าน้ำน้ำมันเป็นเหมือนน้ำหวานที่กินกับหมูสะเต๊ะไม่หูดเลยครับทนแป๊บนึงนะนี่มาต่อด้วยห่วยจับกันไหนขอดูหน่อยทุกคนเฮียกับการหวานของอาหารมากแต่ว่าคือสดาเคนชอบหวานนะก็แต่เขาเดี๋ยวขอชิมขอชิมเลือด ขมหวานโก้เส้นออกใหม่เป็นหวานนะโก้เขาบอกว่าหวานจริงแต่หวานจริงหวานแต่ตัวสดาเป็นคนชอบหวานไงแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยสดาว่าอร่อยเขาก็จะหวานเลยแต่สดงว่าโอเคโอเคเรียกว่าอะไรนะจ่ามงกุฎอันนี้คือจ่ามงกุฎค่ะเป็นขนมไทยนี่เดี๋ยวลองมาชิมกันหยิบได้เลยเหรอคะ นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเสน่จันเสนาจทำมาจากลูกจันนี้เลยอยากเอาเอาเลยเอาดชืก่อนลูด่อมมันคล้ายๆัวกวนนะคะมันคลกวนมแต่มันไม่เป็นกลิ่นโรงเรียนอ่ะมันอร่อยอ่ะลูกจันและเอาวันนี้ด้วยค่ะเอาอันนี้อันหนึ่งต้องเบียร์จ่ายตังซีโทรศัพท์เป็น้านไม่เคยอยไมอร่อยอันเนี้ยไอ้นุกโกโกลองชิมดูอร่อยดีอ่ะไม่หวานมากด้วย ท่บนึงนี่เดี๋ยวมาชิมจามมงกุฎไหนมองไม่เห็นเลยจามมงกุฎอ่ะนี่เดี๋ยวซตาจะชิมจามมงกุฎหอมหอมนี้อันนี้เป็นแผ่นทองอืมทำเปรี้ยวแท้อร่อยอ่ะอันนี้มันไม่หวานมากดีค่ะร้านนี้นะสุดจ,จิตตาขนมไทยค่ะจ,จิตตาหรอคะส <i <i ุดจิตตาขนมไทยอย่าลืมมาชิมนะอร่อยมากๆเลย นี่ตอนนี้อูดที่ร้านนี้ชื่อร้านอะไรหรอกำปั่นค่ะกำปั่นมาชิมไอติมระวังมาไก่กัไอติมไอติมปลาต้มมะยมพริกเกลือกวางหือแล้วกวางกวางมาป้อนหน่อยแกอ่ะเออแต่มันอร่อยดีนะเคยกินอร่อยดีมะยมแล้วก็มีพริกเกลืออะไรอ่ะไอติมมีพริกเกลือด้วยหรออืมร้านเนี้ยอร่อยดีอ่เอาเห็นดูอเด็แต่อย่าไปทิ้งพริกเกลือเยอะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะหวานเนี่ยเออแบบให้ติดนิดหน่อยอ่ะคนึงเอ้า ต้องเนี่ยนะหนีนี่มาซื้อไงขนมหนูชิมไปแล้วอร่อยดีนี่มาซื้อลูกชุบกันเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เราซื้อมาแล้วลูกชุบร้านเจ๊กุ้งลองมาชิมดูหอมมากเลยอะลูกชุกคนชอบกินแบบถั่วถั่วไงอืมอร่อยดีอ่ะ มาซื้อของทะเลเข้าไปกินที่บ้านต่อตอนนี้มากินขนมปังต่อเป็นนี่ละนี่สังขยาเขียวกับใบเตยเฮ้ยเขียวกับใบเตยกันเดี๋ยวก่อนเท่าไหร่เะอะไรกันอะไรอ่ะเดี๋ยวมาตั้งนะเดี๋ยวมาชิมขนมปังกันแล้วพี่ม่เอาพี่งานกะบิไม่งนก็ได้เพา่มอีกเพิ่มหนึ่งมขนมงเขายะไปเขาดูใกล้ๆนี่โอเคอยู่นะ อือเอาอีกไหมปัสยิซ้อมอ่ะจริงจริงอ่ะปัสยิซีส้มเด้ออือหือเราชิมอันนี้อันนี้ป่ะโอ้ยมืเดือมันเป็นเหมือนข้าวเย็นหน่อยอ่ะอืมหออร่อยเลยมากินไอติมกันนี่กำลังตักอยู่ตักนี่เลยเครื่องจี๋มีมันเดี๋ยวมาชิมกันโบ๊ทกวางชิมแล้วหรือไหม ไอติมนี่ของสระเป็นโคนสระชอบกินเป็นโคนอืมอรเอยมากร่อย้านนี้นะจ๊ะมันมองไม่ค่อยเห็นะ่ะสระชอบกินเป็นโคนเพราะว่าชอบกินไอเน,นี้ยอร่อยไหมล่อร่อยเนะมา,ะาซื้อข้าวต่อกันร้าน,นี้คนเยอะมากนี่มากินต่อด้วยบัวอ่อยร้าน บุญตานาร้านที่ซาบิโอดีปังก็จะแอบอยากกินอยู่เอ๊ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงมาชิมกันแป๊บนึงนะคะนี่ทูสีสินาเดี๋ยวเราชิมดูแตงกวาด้นี่หอมมากอยากกัดอีกนิดนะคะใจดีมากเลยอ่ะหวานเค็มบอกได้มีแบบกล้วยด้วยนี่เดี๋ยวลองชิมอีกคำหนึ่ง โอเคไปล้ไดกัดนที่ร้านมัลอยเหมือน้กกนใชนี้เรนะาตื่น้ำตอนนี้แล้ว่ไหมที่สิบนาทีแล้วไปก่อนนะ